อันธรรมะจิตสบายสบาย ธรรมะมีสติยามเช้าเนี่ย ก็พยายามจะค้นหาเอาหลักความจริง ที่มันเป็นประโยชน์โสตถิผล เป็นสาระประโยชน์ มามอบให้แก่ญาติโยม สาธุชน ผู้ใจบุญและใจกุศล ผู้มีศรัทธาภาษาทะ มีความเชื่อมีความเลื่อมใส ในบวรพุทธศาสนาอีกทั้งพระคุณเจ้าสามเณร ขอความดีงาม ทั้งหลายทั้งปวง จงบังเกิดมี แก่พระมหาเถระพระเถระ พระมัชฌิมะบรรณวกะ อีกทั้งบรรดาสามเณรน้อย ทั้งเจ้าปัญญาและเจ้าปัญหาทั้งหลาย ขอเจริญพรญาติโยม สาธุชน ผู้ใจบุญและใจกุศลผู้มีศรัทธาภาษาทะ มีความเชื่อมีความเลื่อมใส ในบวรพุทธศาสนาพบกันอีกแล้ว พบกันอีกแล้วเสียงเกี่ยแจ้ว ในยามเช้า ธรรมะมีสติ ธรรมะติดสบายสบาย สไตล์หลวงพ่อแดง ยามเช้า จะมี ดีอย่างไรเท่าฟังธรรมะ จึงเป็นสาระ ประกอบด้วยสาระประโยชน์ จิตย่องผ่องใสใจก็เบิกบาน ใช้เวลาไม่นานนะโยม สมเหตุสมผล ได้ทั้ง ธรรมรสอรรถรส และก็ปิติรส พร้อมทั้งความเฮฮารสนี่ แทรกเข้าไป มีมุก ตลกตลกใส่เข้าไปด้วยนะโยมนะ เพื่อให้โยมไม่เบื่อในการฟัง ฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญา สุติปุริวินิมุตโตกะทังโส ปันติโตภเวภเวฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญา จินตนาการคิดด้วยดี คิดด้วยอารมณ์แจ่มใสย่อมเกิดปัญญา มี ความสงสัยใดๆก็คอมเมนต์มาถามได้ คอมเมนต์มาถามหลวงปู่หลวงตาได้ อย่างคุณกัลยานินมณีบอกว่าสาธุข้าหลวงปู่ด็อกเตอร์ พระผู้มี แต่ความเมตตาข้าสาธุ สาธุอนุโมทามิ เมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลก โลกใบนี้เราขาดเมตตาไม่ได้ ถ้าขาดเมตตาแล้วเรื่องใหญ่เลย สังคมจะวุ่นวายเลยล่ะ ช่วงนี้มนุษย์เริ่มจะไม่ค่อยเมตตากันแล้วนะโยมนะ เด็กมสองสั่งซื้อ มือถือทางไลน์ โอนสตังค์ไปแล้วห้าพัน เด็กก็คอยแล้วคอยเล่าเฝ้าแต่คอย ไม่มาสักที เฟซที่เคย บอกกล่าวเล่าแจ้ง จำหน่ายสินค้าทุกชนิดหายไป ในบัดดลนะโยม ลบทิ้งแล้วไปตั้งเฟซใหม่ได้โยม ผลสุดท้ายเด็กคนนี้คิดหนักคิดมาก แม่ก็ ต้องไป ดิ้นรนขนฝายยืมสตางค์คนโน้นคนนี้ก็มาจนได้ห้าพัน ก็สงสารลูกกันนะ สงสารลูก จ่ายตังค์ไปแล้วก็ไม่ได้ มือถือ คิดมากเส้นเลือดในสมองแตก ถึงกับเสียชีวิตเลย ดูสิทำกับเด็กได้ ใจร้ายเหลือเกินไม่มีเมตตา ไม่มีเมตตาอารีเอื้อเฟื้อ ตอนนี้ทราบว่า จับได้แล้วนะโยม จับได้ ก็จะได้เห็นหน้าตาของคน หลอกลวง เห็นแก่เงิน เพียงไม่กี่บาท ถึงกับ สิ้นชีวิตเลย มา คุณแม่ คงจะเศร้า สร้อยหงอยเหงา ไปหลายวันหลังจากเผาลูกไปแล้วก็ต้อง นึกเลยว่าโอ้ เราได้ทำกรรมเวรอะไรเนาะ นี่แหละโลกเราขาดเมตตาซะแล้วนะโยมนะ การซื้อของ ทางออนไลน์ก็ต้องระวัง ต้อง ติดตามที่มาที่ไปว่า เจ้านี้เขามีหลักฐานมั่นคงหรือไม่ มันบรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็ขายกับเขาตรงๆ อย่าไปคดเคี้ยวเลี้ยวรถเลย ได้ไม่คุ้มเสีย ตอนนี้เขาเล็งเป้าหมายเลยว่าการกระทำของคุณถ้าว่าคุณมีเจตนา จะฆ่าคนน่ะ นี่มันมันทำให้ ชีวิตมันเศร้าหมองมันอับเฉา เป็นอย่างแม่เอาลูกไปทิ้ง เมื่อวานนี้ เจอข้อหา ฆ่าคนเลย นี่เป็นเรื่องใหญ่ ที่จะต้อง พินิจพิจารณากันให้ดี เรื่องราวทั้งหลาย ให้มันเกิดเรื่องดีๆกันบ้าง อันเมตตาธรรมนี่แหละ เป็นเครื่องค้ำจุนโลก นั่นขอโมทนาสาธุ แก่คุณกัลยาณินมณี ที่บอก กล่าวเล่าแจ้ง สาธุข้าหลวงปู่ด็อกเตอร์พระ ผู้มีแต่ให้พระผู้มีแต่ความเมตตา ก็อยากจะให้ โลกใบนี้มัน สงบร่มเย็นนะโยมนะ เมตตาธรรมกันไว้เถิดประเสริฐนักนะโยม ถ้าเราเราขาดเมตตาแล้วมันวุ่นวาย มันวุ่นวายวายวุ่น วันนี้ก็มาต่อให้จบเลยนะโยม เรื่องพึงระแวงภัยที่ควรระแวง พึงระแวงภัยที่ยังมาไม่ถึง ผู้ฉลาดย่อมมองดูโลกทั้งสอง เพราะกลัวต่ออนาคต คนโดยมาก คนเรามักจะกลัว กลัวแต่ภัยภายนอกนะโยมนะ กลัวแต่ภัยภายนอก ก็คอยหลบหลีก หนีหน้า หรือจะคอยหลบคอยหลีก จากภายนอกเท่านั้น ในขณะเดียวกันก็ปล่อยให้ภัย ภายในตนเอง เอาภัย ภายในของตนเองนี่แหละ เอาไปไหนล่ะ เอาภัย ภัยร้ายของตนเองเนี่ยออก ไปเป็นภัย แก่สังคมแก่คนอื่นเขา เช่นแม่ค้าออนไลน์ ยักยอกสตังค์เข้าไป ห้าพัน บาทไม่มีของมาให้เขาเนี่ย นี่แหละคือภัยความโลภไป ความโลภภัยภายในของตัวเอง เอามาพิฆาต เด็กน้อยมสอง จบชีวิตลง นี่คือภัยภายในนะ คิดมุ่งร้าย ประหัตประหารเขาบ้าง พูดว่าร้ายใส่ร้ายเขาบ้าง ทำร้ายเขาบ้าง อิจฉาริษยาอะไรเขาบ้าง เห็นใครก็ทำดีก็ไม่ได้ ต้องอิจฉาเขาแต่ตัวเองไม่ทำนะโยม ทำไมหนอแล้วตัวไม่ทำ เห็นเขาทำก็ทำตามเขาสิ กลับไปว่าเขาอีก จนไม่มีจะกินยังจะทำบุญไปเชื่ออาจารย์แดง อาจารย์แดงก็เทศบอกทำบุญทำบุญทำบุญนะโยมนะ จะกินไปวันๆยังไม่มี อาจารย์แดงก็สอนต่อไปว่าการทำบุญนั้นไม่ต้องเสียตังค์นะโยม อยากจะถามโยมรักษาศีลโยมต้องไปขอศีลและพระที่ไหนจะต้อง เรียก กำหนด เรียกค่าครู สักบาทไปละไม่มีโยม ไปทั้งประเทศไทยนี่แหละ สี่หมื่นห้าพัน วัดนี่แหละ ท่านให้ด้วยความเต็มใจเลยโยมจะรับศีลใช่ไหมอ้าว ใช้เวลาไม่นานเสียตังค์ไหมล่ะโยมไม่เสีย รับศีลรักษาศีลนี่โยมเสียตังค์ไหมไม่เสีย งั้นต้องขอแก้ต่างด้วย เชื่ออาจารย์แดงก็ทำบุญทำบุญทำบุญเราก็จะกินไม่มี ก็รักษาศีลดิ เสียตังค์ไหมล่ะ รักษาศีลทำสมาธิสิ ศีลดีสมาธิเกิดทำใจให้มันนิ่ง ทำใจให้มันว่าง ว่าอะไรมาได้หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ เอาไป เอาจิตมาไว้ปลายจมูกเนี่ย ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกก็รู้ทำไป หนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีสี่นาทีห้านาที หลวงพ่อแดงก่อนจะมาเข้ารายการก็ทำสมาธิมาก่อนแล้ว อย่างน้อยก็ยี่สิบนาทีแล้ว เป็นอย่างน้อย จะเมื่อยจะเพลียอย่างไรก็ต้อง หักใจฝืนใจกัน ถ้าไม่ได้ทำวันนี้ขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง ไม่ได้ทำรอบเช้าก็ต้องไปรอบมืดนั่นแหละ นี่แหละญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศล ผู้มีศรัทธาภาษาทะมีความเชื่อมีความเลื่อมใส ภายภายในของตัวเองนี่แหละสำคัญที่สุดระวังนะโยมนะ อย่าไปฟาดหัวฟาดหางคนอื่นเขา มันเป็นภัยร้ายเลย ภัยจากกิเลสของเราอยู่ภายในภัยจากความโลภ ภัยจากความโกรธภัยจากความหลง ภัยจากเห็นกงจักรเป็นดอกบัวภัยเห็นจากความชั่วเป็นความดี ใครมีภัยอย่างนี้ก็สงบสงบระงับเลย มันโลภก็บริจาคเสียบ้างโยม ทำวัดไหนก็ได้ นี่เชียงฤดูกฐินจะเข้ามาอีกแล้ว ทำไปเถอะโยม ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท หรือร้อยบาทก็แล้วแต่ บุญทานการกุศลจะมีใครมาบังคับเราก็มาไม่ จะหลั่งมาเองเหมือนสายฝนอันชอบใจ จากฟากฟ้าสู่ลาลายสู่แดนดิน นี่แหละ เหล่านี้แหละ เจ้าภัยภายในของมนุษย์เนี่ย เจ้าภัยร้ายเนี่ย โลภโกรธหลงนี่แหละน่ากลัว เป็นภัยที่น่ากลัว การเกิดขึ้นที่ กับตัวเองนั้น แล้วก็ออกไป ทำร้ายคนอื่นเขา แล้วก็ยัง ย้อนกลับมาทำร้าย เป็นเวรเป็นภัยแก่ตัวเอง ให้ทุกข์แก่ท่านทุกนั้นจะถึงตัวเองนะ เหมือนที่ไปโกงเด็กมสองเนี่ย เด็กตาย ตำรวจก็สืบทราบเลยว่าสาเหตุมาจาก เพราะเรื่อง เว็บไซต์ อินสตาแกรมไลน์ อะไรต่างๆเนี่ย เขาจับต้นตอได้หมดเลยโยม เดี๋ยวนี้เขามีสาย <coughs> ตำรวจ คอมพิวเตอร์ <coughs> จับได้หมดแหละ ให้ลบทิ้งยังไงเขาก็จับได้ ดังนั้นคนที่กระทำนั้น ไม่รอด ไม่รอด ทีนี้ก็ต้องมารับ ทุกขเวทนา ติดคุกติดตารางกัน ด้วยสาเหตุเงินเพียงแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้น กลายเป็น เรื่องสอรี่ใหญ่โต ข่าวออกทุกช่องเลย นี่แหละญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เราจึง ระแวดระวังนะโยมนะ ระแวดระวัง ระวังอะไรล่ะ ระวังว่าชีวิตเราต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย นี่แหละเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว เพราะเป็นผลเกิดมาจากกิเลส กิเลสเป็นเหตุให้ทำกรรม ทำกรรมแล้วก็รับผลแห่งกรรมนั้น มันเป็นวิบากแห่งกรรม จึงจัดเป็นวัฏสงสารวนเวียน เวียนวนเวียนว่ายตายเกิด ไม่รู้จะจบจากสิ้นที่ มันเป็นภัยที่ยังไม่ถึงพึงระแวง เมื่อพิจารณาเห็นแล้วว่าภัยที่ควรระแวงแล้ว ก็ย่อมจะมองดูโลกทั้งสองคือโลกนี้และโลกหน้า ทั้งนี้เพราะกลัวต่ออนาคตฉะนั้น ก็ต้องรีบทำความดีกันละโยม ทำความดีไว้เถิด มันก็จะ บังเกิด ทำความดีไว้เถิดนะนะความความดีให้มากมายไว้เถิด มันจะเกิด ประสิทธิภาพประสิทธิผล ความดีทั้งหลายที่ทำไว้นั้น จะช่วยตนทุกที่ ทุกสถานเหมือนเงาตามตัว บุญกุศลความดีทานศีลภาวนา ที่เราทำไว้นั่นจะอยู่กับเรานานแสนนานทั้ง ตราบชั่วนิรันดร์นะโยม ตามไปถึงนิพพานนะโยม ตลอดกาลเมื่อมีลมหายใจ อยู่นั่น ควรทำแต่ความดี ความดีนั้นไม่มีขายในตลาด ความดีนั้นแสนสะอาดบริสุทธิ์ ผุดผ่องและสดใส ความดีนั้นจะช่วย และอำนวยชัยทุกเรื่องราว ตกน้ำไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้ พระไตรปิฎกเขียนไว้ ใครทำดีแล้วก็จะได้ดี ท่านเปรียบเป็นผลไม้ใดปลูกผลไม้อันใด ปลูกมะพร้าวได้กินมะพร้าวกล้วยได้กินกล้วย เราจะได้บริโภคผลไม้ที่เราปลูกนั้น ต้องรดน้ำพรวนดินด้วย ไม่ใช่ปลูกไปให้เทวดาเลี้ยง ต้องปลูกแบบรดน้ำต้องหมั่นไปดู ปลูกอะไรไว้ต้องหมั่นไปดู ไม่ใช่ปลูกแล้วทิ้งไว้ปีหนึ่ง ค่อยไปดูทีไม่ใช่ จะมีมารร้ายมาผจญ ในชีวิตของเรา จะมากมายสักแค่ไหนก็ไม่อาจจะทำลาย ล้างได้ ด้วยกุศลและความดีด้วยประการชนี้แลขออวยพรในญาติโยม สาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศลผู้มีศรัทธาภาษาทะ มีความเชื่อมีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาจงมีความสุข มีความเจริญเชิดช่วงชัชวาลในชีวิต ในครอบครัวในหน้าที่การงานอยู่วันนะ สุขโภคะภระปฏิทานธนสารธรรมสารสมบัติคิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบแล้วไปด้วยธรรมอิทิตัง ปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิจตุขอความปรารถนานั้นนั้น จงพันสำเร็จจงพันสำเร็จสมดังมโนรสมโนมัย ดังใจปรารถนาตั้งใจไว้สมประสงค์จำนงหมาย ตั้งอธิษฐานทำไว้นะโยมนะ สมประสงค์ทุกสิ่งดังใจไหว ทุกประการเทินขอเจริญพร